สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมเจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะอัปเดตข่าวคราวการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกด Like กดแชร์ติดตามมันไว้ toonunited featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะวันนี้เป็นเรื่องราวของบัลลงดอร์ 2023 ที่จะประกาศผลกันในช่วงสิ้นเดือนตุลาคมนี้ตอนนี้ตัวเต็งเหลือแค่2คนแล้วก็คือเลโอเนลเมสซี่ดาวเตะซ้ายฟ้าประทานแชมป์โลกกับทีมชาติอาร์เจนตินาที่กาตาร์ 2022 และปัจจุบันเล่นอยู่กับอินเตอร์ไมอามี่ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะอีกหนึ่งคนคือเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ศูนย์หน้าตีระเบิดของเรือรบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองล่าสุดนักข่าวก็ยื่นมาไปถามที่เป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือโรคจิตของซิตี้นะบอกว่าใครสมควรได้บัลลงดอร์ไปเป๊ปก็ตอบแบบแบ่งรับแบ่งสู้บอกว่าฮาแลนด์เนี่ยสมควรได้บัลลงดอร์ไปครองนะแต่การมอบรางวัลแบบนี้เนี่ยมันต้องแยกให้เมสซี่ไปอีกรางวัลนึงเลยเพราะว่ามันคือเมสซี่กับนักฟุตบอลที่เหลือนั่นเองนะโดยเป๊ปให้สัมภาษณ์แบบนี้บอกว่า ผมก็พูดมาเสมอนะว่าบัลลงดอร์เนี่ยมันควรจะแบ่งเป็น2กลุ่มนะกลุ่มแรกคือเมสซี่อีกกลุ่มหนึ่งคือบรรดานักเตะที่เหลือที่ไม่ใช่เมสซี่จริงๆแล้วเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์เนี่ยควรจะชนะรางวัลนี้ใช่เลยแหละว่าเขายิงเกินกว่า50ประตูให้กับพวกเรานะแต่ว่าอย่าลืมเมสซี่เนี่ยนะเป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วฟอร์มการเล่นของเขาเนี่ยนะยอดเยี่ยมมากเอางี้แล้วกันฤดูกาลที่ห่วยที่สุดของเมสซี่เนี่ยอาจจะยังดีกว่าฤดูกาลที่ดีที่สุดของคนทั้งเหลือด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งคู่ควรได้รับรางวัลของตัวเองนะแต่ถ้าเกิดเห็นแก่ตัวกว่านั้นเนี่ยผมก็ต้องบอกแหละว่าอยากให้เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ได้เพราะว่าเขาช่วยซิตี้ประสบความสำเร็จอย่างมากเลยก็อยากจะบอกแบบนี้แหละแต่ก็จะไม่บอกหรอกนะว่าเลโอเนลเมสซี่ไม่ควรได้รางวัลนี้มันก็ไม่แฟร์กับเมสซี่ ก็แบบออกแนวกักๆตามสไตล์เพราะว่าคนหนึ่งก็อดีตศิษย์รักอย่างเมสซี่คนหนึ่งก็ปัจจุบันรักกันเหลือเกินสำหรับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นั่นเองเอารอติดตามสิ้นเดือนตุลาคมนี้รู้กันแน่นอนสำหรับบัลลงดอร์ 2023 ว่าใครจะคว้ารางวัลนี้ไปครองนั่นเองนะจ๊ะถ้าเป็นเมสซี่ก็เป็นบอลทองลูกที่8แล้วนะถ้าเป็นฮาแลนด์ก็เป็นลูกแรกของเจ้าตัวในอาชีพค้าแข้งนั่นเองนะพวกแกอยากให้ใครได้คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้แล้วก็อย่าลืมกด Like กดแชร์คลิปนี้ติดตามมันไว้ทุกช่องทางเรา toonunited featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ